มาเข้าค่ายสุขภาพ ล้างพิษตับตรงเนี้ย เราก็เตรียมตัวมาจากบ้านก่อน หลังเที่ยงจากบ้านเนี่ย ไม่ให้ทานละ แค่ตอนเที่ยง นี้ 15 นาฬิกาจะให้กินลิทท็อก กินลิทท็อกเนี่ยเพื่อไป ขับล้างลำไส้ให้สะอาดเนี่ยนะ ต้องให้กินทุกคน ถ้าไม่กินแล้วมันไม่ค่อยลำไส้ไม่ค่อยเอี่ยม นี่ทำคอร์สสั้นรัดที่สุดละ แช่มือแช่เท้าเพื่อปรับสมดุลร่างกายให้เลือดหมุนเวียนดี การแช่มือแช่เท้า ด้วยสมุนไพรเนี่ยต้องแช่ ไม่แช่ก็ได้บางคนขี้เกียจแต่ว่าแช่จะดีจะนอนหลับสบายคืนนั้นนะ เวลา 18 นาฬิกา 17 18 นาฬิกาเนี่ยจะทำดีท็อก ทุ่มครึ่งประมาณนั้นแหละเราก็จะหยุดพักกันดูหมอเขียวบ้างดูอะไรบ้าง เสร็จแล้วเราก็เข้าพักผ่อนนอนแต่หัวค่ำเพื่อจะได้พักผ่อนเต็มที่ เช้ามาก่อนบ้วนปากก่อนล้างปากบ้วนปากแปรงฟันเนี่ยก็ให้ วัดค่าของน้ำลายก่อนความเป็นกรดเป็นด่าง บางคนก็ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำลายเนี่ยมีอยู่ที่ 5 บ้าง 6 บ้าง ส่วนคนที่สุขภาพดีที่สุดนี่คืออยู่ที่ 7ความเป็นกลางพอดีน้ำลายก็เป็นกลางถือว่าสุขภาพดี oil pulling คือ บ้วนปากด้วยน้ำมันมะพร้าวก่อน บ้วนปากด้วยน้ำมันมะพร้าวค่อยดื่มอะไรต่างๆ ดื่มน้ำ ข้าวกล้องงอกก็ได้นะหรือน้ำสมุนไพรไปเรื่อยๆนะช่วงเช้าเนี่ย ประมาณ 10 โมงเนี่ยก็จะได้ดื่มน้ำมะละกอกันนะดื่มน้ำมะละกอกัน พักผ่อนตามอัธยาศัย หลังจากดื่มน้ำมะละกอแล้วพักผ่อนตามอัธยาศัย ตอนเที่ยงก็จะกินน้ำแอปเปิ้ล มีน้ำมะขามคนละแก้ว น้ำมะขามผสมน้ำผึ้ง 18 นาฬิกาก็ค่อยกินดีเกลือ อย่างอาจารย์ขวัญดินบอกว่า 1 ช้อนชานั่นแหละอย่าให้กินมากมันไปทำให้ใจสั่น แล้วก็ 2 ทุ่มก็กินดีเกลืออีก 1 ช้อนชา ตอนนั่นช่วงแย่ที่สุดช่วงที่ทรมาน อะไรที่เราจะเอาออกเนี่ยต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนว่ามันมีช่วงทรมานอยู่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าอะไรก็สบายสบายแล้วมันจะออกมานะ คือมันต้องช่วงทรมานนี่ กินน้ำ นั่นแหละน้ำมันมะกอกกับน้ำมะนาวเนี่ยผสมกัน จะให้อร่อยหน่อยก็เติมน้ำผึ้งนิดหน่อยแล้วก็ดื่มแต่อร่อยยังไงมันก็ตีขึ้นเพราะว่าน้ำมันตั้ง150 ซีซี ผสมกับ น้ำมะนาวเท่ากันนั่นแหละกินสักพักแล้วมันจะตีขึ้นพอตีขึ้นนี่วิธีแก้ก็คือกดใต้ลิ้นปี่เลยนะมือกดแน่นแรงๆแล้วก็เดิน กดไว้เดิน ถ้าให้คนอื่นถ้านอนกดเนี่ยมันจะไม่ลงต้องกดเองแล้วก็เดินเองเพราะฉะนั้นคอร์สเนี่ยมันต้องคนดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยมันต้องเดินได้พอสมควรถ้าคนเดินไม่ไหวอะไรเนี่ยมันรู้สึกว่าจะลำบากหน่อยเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพเราตั้งแต่แรก หลังจากนั้น ก็เดินได้สัก10หรือ20นาทีขึ้นไปมันจะดีถ้า30นาทีนี่แจ๋วเลยไปนอนได้ นอนแล้วจะมีช่วงแย่อีกช่วงนึงคือมันจะอ้วกก็ต้องนอนกั้นไว้อย่าให้อ้วกนะอั้นไว้กั้นไว้ถ้าจะอ้วกก็ต้องกดท้องช่วยกัน นอนก็จะไม่หลับก็อย่าไปกังวลว่ามันนอนไม่หลับเพราะฤทธิ์ของน้ำมันมะกอกนะมันจะร้อน ร้อนบุ๊บบุ๊บบุ๊บทั้งตัวเลยแหละร้อนเผาแล้วมันจะตีขึ้น แต่พยายามอย่าให้มันอ้วกถ้ามันจะอ้วกก็ให้ถ้าหลังจาก ตี 2ไปแล้วให้เก็บอ้วกหรือเก็บถ่ายอุจจาระอะไรนั้นไว้เพื่อไว้ตรวจดูว่าอะไรออกบ้างประมาณนั้น ออกจากถุงน้ำดีเลยเนี่ยนิ้วไอ้ตัวเขียวๆดำๆเนี่ยดำๆดำๆเนี่ยนี่คือนิ้ว เหลืองๆที่เป็นม่วงๆนี่คือเซลล์มะเร็งมันที่เกาะลำไส้อยู่แต่ที่เหลืองๆเหลืองๆเหลืองๆเนี่ยอันนี้ไขมัน
มันออกอีกไหม อืม
นะเห็นไหม
แล้วดำๆอะครับ
ดำๆนี่อันนี้คือนิ้วไง
นิ้วนิ้ว
นิ้ว
นิ้วอยู่
อ๋อ
เนี่ยจะออกทุกคน
ใน นี่เหลือนิดเดียวเนี่ยออกไม่ออก
ไปล้างแล้วเก็บถังเดี๋ยวผมไปล้างนี่ก่อน ก้อนใหญ่ๆ อย่างเงี้ย ไขมัน ไขมันก้อนโคโลเนี่ยมันออกมาจากไหน ที่มันหุ้มตับอยู่
ไขมัน เนี่ย แล้วเที่ยวนี้มีเขียวๆ
แล้วเขียวๆ เนี่ย เขียวๆ นี่คือเม็ดนิ่ว นิ่วจากถุงน้ำดี ทุกคนจะมีนิ่วในถุงน้ำดีทุกคน ที่มันเป็นปัญหาที่เขาไปตัดนิ่ว ตัดถุงน้ำดีเนี่ยก็คือมันไปอุดท่อน้ำดี แต่ที่เป็นเมือกๆ มูกๆ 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 เนี่ยก็คือไอ้เซลล์มะเร็ง เซลล์มะเร็ง แต่ว่าที่เหลืองๆ เหลืองๆ เป็นเกล็ดๆ เกล็ดๆ เนี่ยคือไขมันอีกตัวนึง แต่ไขมันที่จับก้อนเนี่ย เห็นไหม เนี่ยต้องไปผ่าตัดออกเนี่ย
เซลล์มะเร็ง
แต่ถ้าเซลล์มะเร็ง
ทำบ่อยๆ ก็หมด
หมดครับผม เขาถึงบอกว่าทำถึง 10 กว่าครั้ง
นิ่วเนาะ
นิ่วตัวนี้ออกเยอะเลยเนี่ย เป็นก้อนๆ ก้อนๆ เนี่ย กลมๆ เนี่ย นิ่ว
นิ่วเยอะมากเลย
เยอะมาก
เยอะกว่าของคุณหน่อยอีกอะ
นิ่วเยอะมาก
นิ่วกับไขมัน ดูหาเซลล์มะเร็งก่อน นี่เซลล์มะเร็งก็มี นี่เป็นมุกๆ มุกๆ คล้ายๆ เห็ดหูหนูนี่นะ อันนี้เขาบอกเซลล์มะเร็งที่มันก่อลำไส้อยู่ มีทุกคนครับผม เซลล์มะเร็งเนี่ย ว่าแต่มันจะออกฤทธิ์เมื่อไหร่
ทำไมมันก้อนใหญ่
เนี่ย เยอะไหม คุ้มเลยเนี่ย คุ้ม
ไม่ใช่น้อย ไม่ใช่
ถ่าย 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 นั่น แล้วลงชื่อไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวไปขยาย
เอาเปิด นั่น เซลล์มะเร็งว่ะ
ใช่ไหม สีเนี่ย เนี่ย เออ เนี่ย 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 เยี่ยนู้นน่ะ เนี่ย เนี่ย
แต่ว่าไอ้มีนิ่วเล็กน้อย แต่เซลล์เยอะจริงๆ
เซลล์มะเร็งเยอะ
ทำไมเยอะวะสี
เนี่ยเห็นไหม แต่นิ่วก็ อันนี้เกล็ดเลือด เกล็ดเลือด เกล็ดเลือดที่ตายแดงๆ แดงๆ เนี่ย เกล็ดเลือดตาย แต่เซลล์มะเร็งเยอะที่เป็นมูกๆ คล้ายๆ เห็ดหูหนูเนี่ย นั่นแหละ นี่แหละเซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง
เนี่ย เซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง
แล้วเดี๋ยวกินน้ำด่าง
แรม เซลล์มะเร็งเยอะ เดี๋ยวขับออก
เนี่ย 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 อีตัวเนี้ยเนี่ยมัน เออ เนี่ย เนี่ย เออ เนี่ย มันกลิ้งมากเลยเนี่ย ยังงงว่ามันเป็นอะไรเนี่ย ไม่มีอะ กลิ้งอะ มันกลิ้งอะ
ใหญ่เบ้อเร่อเลย
ไม่มีอะ มันลื่นมากเลยอะ
เหรอ หลุดออกมาเลยเหรอ
นั่นน่ะ มันหลุดออกมาเลยอะ
นิ่วอะ
ไม่ใช่นิ่วอะโกนั่น
เออ
นั่น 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 เป็นอะไรน่ะ
ไขมัน ไขมัน
ฮะ
ไขมัน
ก้อนเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวได้ให้
นี่ นี่
เออ เนี่ย เนี่ย เออ เนี่ย
ไขมัน ไขมัน
เนี่ย เป็น
โอ้ย เซลล์มะเร็ง เซลล์มะเร็ง นี่ เป็นมูกเลย ออกยวงเลย
ต้องกินไอ้นั่นเยอะๆ น้ำด่าง
ออกยวง คุ้มเลย
ไขมันเจ้านั้นก็
แพมแพมแพม โอ้โห ของไอ้หมอนี่
ไขมันลอย
ไขมันจับตับ
โอ้ย ตายแล้วอ่ะ
ไขมันจับตับ
แจ๋วเลยหนูอะ
ออกหลุดเลย ไอ้หมอนี่กินอะไรก็ไม่รู้
กินเนื้ออย่างเดียว
นี่กินเนื้ออย่างเดียวใช่ไหม ไม่กินผัก
ไอ้หมอนี่ไม่กินผัก
ไขมันจับตับ
โอ้ย อามดูนั่น เหนียว
นี่เหนียวหนึบเห็นไหม ออกเป็นยวงเลย
โอ้ อามดีนะ ทำแล้วออกเลยเนาะ
ทำออกเลย หมอนี่นะ เห็นไหม
โอ้ เยอะเลยอาม
กล้า
อามเอ้ย
ด้วยความหวังอยากจะเป็นบ้า
ข้าวมันกลับอะไรไม่รู้
ลำบากลำบ
เชิญเลยค่ะ
นก็จะทน
อ๋อนั่นตักข้าวมาด้วยกินมาด้วยเหรอเนี่ยโอ้ใจ
ก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
เพื่อนมัน
จับนิดได้
เชิญเลยค่ะ
ว่า
จับนิดมา
นี่ค่ะ
ให้ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ให้เป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อคืน
คอร์สครั้งนี้เป็นครั้งที่2ค่ะแตกต่างกันเยอะเพราะว่าครั้งแรกจากครั้งแรกที่ว่าเป็นที่ว่าน้ำตาไหลเงี้ยก็ดีขึ้นก็ จะบอกให้เขาว่า
อ๋อจะเอาเข้าไปปล่อยสระ
เรามาทำครั้งที่แล้วเนี่ยเรารู้สึกสบายแล้วครั้งนี้ก็ยังพาญาติมาตั้ง3คน
รถจาน
แตกไปตั้ง3นู่น ดีขึ้นตัวเบา ตัวเบาขึ้นแล้วก็เวลาเราจะทานอะไรเราก็จะคิด
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก